โบราณนะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าเลยดิ <laughs> บ้าเลยดิยืนได้ไม่เกินห้าวิก็พอแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย skin สวยดีนี่
แต่ว่าไอ้พวกมี skin
<laughs> ฉันน่ะเสียไปเยอะ
ทุกคนมี
ฉันน่ะเสียไปเยอะเหมือนกันนะ
ไอ้พวกเติมตังค์เอ้ย
รู้ว่าคิริโตะอะ แค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเองนะ
อะไร
คิริโตะนะไปกินคิริโตะไงล่ะตอนอาร์ตอะสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
อ๋อ ยึดต่อ โชคดี
เออทุกวันนี้ยังเก็บตังค์ซีคิวก็อตอยู่เลยอะ
เฮ้ยเราได้เราไม่ได้คิวกันเลย เซนบงซากุระเนี่ยดูดิว่าตอนเนี้ยจะตกหรือร่วงจะขึ้นเป็นหน่วยพิทักษ์ต่อไหมหรือว่าจะร่วงมา
กลัวล่วงล่วงแน่ๆ ไม่ต้องดูไอ้คนที่มันพามามันจะแบกเดี๋ยวจะพาเราล่วงแค่นั้นแหละ
มีคนหนึ่งมันใครเรายังไม่รู้เลยอ่ะ
แขกรับเชิญไงแขกรับเชิญ
เออไม่ได้ไม่ได้ดูชื่อด้วยไม่ได้ดูอะไรเลยไม่
เออดิ
เอาง่าย
นี่ไง
เข้ามา
พูดง่ายๆไม่ได้ไม่ได้เป็นบุคคลที่จดจำไม่ได้อยู่ในหัวเลย
คนกลางที่ได้อิลูเมีย เขาได้อิลูเมียไง
Acquiring target.
ไม่ไหว
แล้วคือยอน
อิลูเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยถ้าเกิดได้ไบโอไปสู้กับเฟอร์เรนนี่ยังพอรับได้นะแต่ให้ยอน แข็งแน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยอนนี่เข้ามาป่าเหรอ
สรุปยันเอาไงกันแน่วะ
เฮ้ยแต่ยอนสู้ได้นะยอนแอบยิงอยู่ในป้อมไงแล้วก็รอมันเข้าป้อมละมั้ง เออได้อยู่ดูยอนยิงดิ
รู้สึกเริ่มท้อแล้วเจอทอนเนี่ย
เฮ้ยแค่โทนี้แล้วเนี่ยท้อหน้าหน้าท้อเลย
เอ้ย เอาเอาพุ่งเข้ามาอย่างนี้พุ่งเข้ามาอย่างนี้พุ่งเข้ามาอย่างนี้
ที่หมาย
โอ้สัตว์
แพ้
โอ้ยทอนมึงนี่ก็เอาเหลือเกินเว้ย
ทีมมันโลแล้วถ้าเกิดเราเวสี่ตรงนี้แล้วเข้าไปกลางวงนี้แบบ
อ๋อลูเมียกดอันตีไงทุกอย่างจบเลย
เซนโอสกุระไคเยโยชิแหก อยากอยากอยากเข้าอีกแก
ลาก่อนพวก
เลเตอร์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 
<laughs> ลาก่อน
นายเดินเสียไป เหมือนมันฆ่าตัวตายมากเลย
I always find my mark.
เกมไปไหนวะ
กูกำลังกูกำลังวิ่งไป กลับมาตามเรื่องไงเวนถามได้
หาแล้วเจอหมาหมูไอ้หาเจอหมาหมู
<laughs> เรียบร้อย
เอา
โดนพลังมิตรภาพเข้าไป
ไอ้หาเจอหมาหมู ไอ้หาศัตรูเรียกอ่าแล้วศัตรูศัตรูเรียกไอ้เกิดพระเอกเรียกเพชรถ้าเกิดศัตรูเรียกหมาไอ้หาจะเรียกว่าเราจะเรียกว่าไอ้พวกหมาไอ้หาไอ้หาวิ่งมาหมาเมื่อกี้ถ้าเกิดชัดไปเลยคิวสองแล้วก็ใช้ขาแกได้แล้วไอ้เพชรหน้าโง่เอ้ย
ชิบหายละ
ถอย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 เกมถอย
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
I always find
มึงเดินเข้ามาข้างในเลย
ได้ได้
มึงเจอพลังมิตรภาพกูแน่พวกเพลงช่วย
โอ้ย โอ้ยโดนตัน
มันมาแล้วครับจังหวะนี้พุ่งไปเลยพร้อมแล้ว
An enemy has been
ทำไมไม่ได้สักตัวเลยวะ
ได้ไงได้ assist อะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตายแล้วนะอีกนิดเดียว
Shall not pass.
ไม่ได้ว่ะลึกเกิน เมื่อกี้มันอยู่ในพุ่มลึกเลยอะ เอาป้อมล่างแทนเฮ้ยเฟอร์เรนลงมานะ
ดันให้ได้เจมส์ดันให้ได้ดันป้อมเลยไปเจมส์ไปยิงป้อม
เออ
เดี๋ยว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 ค่อย
ที่ผ่านละ
ปุ๊บปุ๊บ
เอ้ยวิ่ง
ถอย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 
สู้ได้สู้ได้
ไม่มี skill มาไหนมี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 เวลสาม
ไม่มี flicker ไอ้เหี้ยไปสุดท้ายกูแตกไปแล้ว
จบแล้วคิดว่าจะมาช่วยมากดไม่มีมานาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นคืออะไรเต็มหลอดเลยนั่นน่ะ
เอามาไอ้ไงลูกไฟเลื่อนมาไงขึ้นไปเกิดเลือดมา
ถอย ไหนละ เดี๋ยวทำไมย้อนทิ้งเลยขนาดนั้นวะ ตอนนี้ไม่มีแทงอ่ะเล่นยากอ่ะ
Is not ready.
แต่ถ้าเกิด late game มันจะพอสู้ได้แหละทีมแรง
โดนไป โดนไปแล้ว
I always find.
อย่าโดนจะได้ตาย ไม่ไม่ไม่มีพลัง
น่ารำคาญนกว่ะ แต่ได้บูกันมาก็ดีละ
ไม่น่าจะ
I never miss a shot.
สู้ไม่ได้ ผมมันสู้อยู่ผมชนะมันนะ
แล้วใครมาล่าบอกอ่ะ
เจมดันดันเจมดัน
ใครมาล่างบัฟเลสกูออก
ไม่น่ามันไม่รอดจะสู้ไป ถอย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 มาถอยมา
อ๋อเจ็บเหลือเกินอ๋อป้อมก็กวน
I always find my mark.
ตีนกูเหลือเกิน
ปวดตาย
โอ้ยทอน
อ๋อมันก็มาละ
ถอย ถอย ถอย
มึงบอกมึงบอกกูช้าเหลือเกินไอ้พวก
กูล็อกกูล็อกตรงนู้นโทษไอ้เรื่องกูล็อกผิด
An ally has been defeated.
บอกกูช้าเหลือเกินเนี่ยแม่ง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
น่ารำคาญ
อันติมาติมาป่ะเปิดแล้วนะเปิดจะเปิดให้
มีนานแล้ว
Ultimate is not ready.
ไม่ตายวะเลือดเหลือหนึ่งโอ้ผิดหวังวะ ภรรยาเลือดเหลือหนึ่งวะ
เจมยัดป้อมเจมยัดป้อมเจมยัดป้อมโอ้ไม่ต้อง
เกตเข้ามาแล้วถอยดีกว่าไหม
ดูเพื่อนอย่างเดียวเลยไม่เคยราคาได้ก็โดนเลย
Let me take the shot.
เจมจะคิดน่ะ เจมยิงแล้วเจมเจม
ไม่มี skill ไอ้สัตว์ skill ยังไม่มาเลยเวนเพิ่งมาเมื่อกี้เฮียมึงบอกให้กูพลิกอีเวน
กูจะตาย
เหี้ยไหม
เยี่ยมมา
เฮ้ย
สมัครแล้วป่ะ มันจะไปหามึงโบราณ
ไม่ไม่พี่เอง
Acquiring target.
หยุดเฉย
มันรู้มันโดนพี่ลากกระป้อมมาแล้วเมื่อกี้ ถ้าเกิดมาก็ได้คุยกับป้อมแน่เมื่อกี้
ตีเบา
ไม่ได้วะ
เอาวะ
ตีเบา
เอาเปล่า
ไม่ต้องอย่าเพิ่งป้อมเลยเอามันก่อนนั่นแหละ ไปแล้ววิ่ง
Has destroyed a tower. Forward! Let me take the shot.
โอ้ไม่ไหวถอยก่อน
สตันให้แล้วเอาเลยสตันให้แล้วถูกใจแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหวบุหลากลับก่อนไม่ไหว
Been defeated.
ไปอ่ะไม่ skill กลับไม่ทัน
Ally has been defeated.
skill กลับไม่ทัน
Ultimate is
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เกือบได้กลางละ
เกือบได้กลางงั้นน่าเป็นไปได้จะเข้าไปหลอย
ตายแน่เลยย่าหิวหิวความหิวเป็นเหตุ
เฮ้ยเรียบร้อย
เออความหิวเป็นเหตุแล้วเสียกลางเสียแล้วจบเลย ความหิวเป็นเหตุวะ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ฮะ
จังหวะนี้ เอ้ยป้อมกลางแตกไหมเรียบร้อย
Has destroyed a tower.
โอเคตอนนี้เริ่มแรงขึ้นนิดนึง นิดนึงจริงๆเย้ย
อะไรทำอะไรโอ้
ไอ้อ่ะโดนด้านหลังตามเนี่ย
โอ้ยเยอะเกิน
โอ้จะตายหลายตัวเลย
เฮ้ยบ้าบอ
มันมาดันคนต่อแล้วอ่ะ แล้ว
Your tower has been destroyed.
อ้าวใครโดดมาวะเนี่ย สวยเชียว
Is not ready. It's all skill.
เฮ้ยมา เริ่มมาก่อนแล้ว
Ultimate is not ready.
มันเอามังกรแต่เราเข้าไปเราก็ตายคิดว่าไงล่ะ
อย่านะ ขอดูไว้หนึ่งไม่มีไม่มีมานานแล้วเนี่ย เล่นไม่ได้
I always find my mark.
กูล็อกไอ้สัตว์ ตามมันตามมัน
ไอ้เชี่ยไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยมันล็อกกูมันล็อกกู มันล็อกกูมึงล็อกกูเหรอ
Shut down. I never miss a shot.
ตีแล้วตายแล้วสอง
An enemy has been defeated.
แอบอยู่ในพุ่มแอบอยู่ในพุ่มแล้วมันตีไม่ได้ฮ่า ที่เหลือก็มีแต่เฟรมแล้วที่ปัญหา
บนไม่ได้
เราดันได้สองป้อมก็คุ้มอยู่มั้ง
Let me take the shot.
ป้อมบนน่าจะได้อีกป้อมหนึ่งอะถ้าไม่ไม่มีใครมา
อย่าอย่าอย่าไม่ได้เราว่าไม่ได้ ได้แหกหน้ากลาง
An ally has been defeated.
ทำไมเดี๋ยวเขาเดินเดี่ยวอย่างวะ
กูไม่น่ามาเลย
เดินลึกไปอ่ะ
Acquiring target. Ultimate is not ready.
ตัดเลือดแล้วเลย ยอมบวกตัดเลือดตัดเลือดสามอันเลยทีไอ้เหี้ยสุดยอดไปเลย
สุดยอดเลยวะ มันจะไปตัดเลือดใครวะคนที่ตัดเลือดได้แล้วตอนนี้มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะ
ยอนลูเมียอะไรเตอร์ แอบตัดเลื อด
It's all skill.
ข้างบนไหวมั้ย
You have defeated an
ไม่ไหวแหละ วิ่งลงให้หน่อยฮะน้ำให้หน่อยน้ำให้หน่อยน้ำให้หน่อย ไม่ต้องละ
เอาต้องไป
Defeated an enemy.
ไปกันคลิป
เฮียกวนตีไปไหนวะพี่หมาย
I always find my mark.
มันตีดาร์กแล้วอ่ะ
ไม่ได้นี่เราเป็นยังไง
นี่เกิดแม็กเปิดเปิดอตินี่คือไปได้หมดแล้วนะ
Kratos has been defeated.
อืมที่น้ำแหย่อยู่ปะวะ
It's all skill.
เอาดักมัน
ที่เรื่อง ตรวจแบบเลย
ยืมเนี่ยยืมเนี่ยเป็นแบบนั้นเลยไหมอันเตีย
อย่าง
เดี๋ยวนะทำไมกูเห็นลูกศรยำมันเบี้ยวเบี้ยวไอ้เหี้ย
เออ เอ๊ะดักโอ้
I never miss a shot.
เฮ้ยตอนนี้แหละ
เหี้ยมัน
ไอ้
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้อะแล้วด้านหลังคิดว่าเฟอร์เรนเฟอร์เรนเข้าหลัง
โอ้ยแตกแน่ๆเออ
Ming Chung Horan win. Your tower has been destroyed.
ทีมมันมีแต่ตัวหน้ารำคาญอะ
มาเล่นออกคอยว่ะเยเด้มันเอามาไอ้นี่กูแล้วเรียบร้อย
จับเลยจับเลย
It's all skill.
ไม่ทัน จับ
โอ้
จับไม่ทันเมื่อกี้
หนีไปแล้ว
จับไปเมื่อกี้ไม่เป็นไร เดินเป็นเพื่อนเลย
ก็โดนในนี่โดนโดนล่างแรกว่ะ
ตายยังตายแน่ตายแน่ตายแล้วอย่างไรเนี่ยตายแน่ถ้าเกิดยังเดินเลยแบบนั้นนะ เดี๋ยวเดินเข้าป่านะแม็กมันเกิดป่าอยู่
แม็กมันล็อกโกใช่แปลงแล้วเย้ยมันมาแล้ว แตก
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยดิเอ้ยแม่อ้าช็อตแม่งเลย
ไม่ไม่ ไม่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 ทันเลยเมื่อกี้ไอ้
โดน
ไม่ไม่
ไอ้เนี่ยอะไรเพื่อนมันยัดไป
ไม่รอดแน่อะที่
Who's back?
มันจบแล้วอนาคิน มันจบแล้วอนาคิน
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่แตกโอเคแตก้
ไอ
ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวแล้วนะพ่อเออ
An enemy has been defeated.
เอาว่าเล่นตัวที่ เล่นตัวเกาะ เดี๋ยวทำไมเราออกตัดเลือดกันเยอะจังวะ
บอกแล้วตัดเลือดสามคนก็พูดอยู่
เราไม่ตัดใครวะ
เออนั่นดียังไม่มีใครไม่
เรื่องของข้าว
ไม่มีใครออกดูดเลือด
มันเป็นเป็นขึ้นมา
I never miss.
ทำไมตรงนี้มันชุลมุนจังวะ
Has been defeated.
ได้เวลาฮีโร่
คุณนะเกม
โล
ไอ้ดิไอ้คำเนี้ยสำหรับคุณคุณคุณมากเลย
เฮ้ย จับไอ้นี่ได้ไหมจับแค่เพนได้ไหมอ่ะ
เกมเมื่อวานแน่เลยเกมสวัสดี
ได้ละได้ละได้ละ
ไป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 
รวมเลยรวมเลยรวมเลยโดนได้ละ
นาตายา นาตายาโอ้นาตายา
ก็
เจ็บเหลือเกิน
ไปหมอ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม็ก
อะไรใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม็กเออแตกไหมแตกเอ้ยถอนอมังกรอยู่ถอนอยู่
โทษโทษ
มันมาแล้ว แตกไอ้เหี้ยไม่แตก
ที่กลางหน่อย
ตาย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 คือทีมมันโอกาสแพ้สูงมากถ้าปล่อยให้โฉนนะทีมมันโอกาสสูงมาก เพเสร็จแล้วกินหมดแล้ว
มี สวยนะ มันจะเอามูลาดจะเอามูลาด
อะไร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 
ตายเกิดก็ช่วยมึงไม่ได้ตอนเนี้ย
เงียบ หาละ
เอาแม็กแม็ก
โดนไฟฟ้าช็อตตายว่ะ
เอ้า
แตก
ไฟฟ้าตายเลย
ไฟฟ้าช็อตตาย เมื่อกี้ skill สองไม่ทันไม่ได้ดูแม่
โอ้ยไม่ได้มองแม็กไม่ได้มอง
เอาเลย
Guess who's back?
กูไม่ออกแม่งว่าไอ้เหี้ยไอ้ล้างปัญหากูออกโล่แม่งไอ้เหี้ย อ๋อสมุดเขียววัวครับ
ที่ไล่เก็บเทียตัวเดี๋ยวเราเน้นเก็บเทียตัวเดี๋ยวที่มันเพนออกดูเลือดมาโทนก็ออกดูเลือดมาไอ้ห่าเฮ้ยแม็กออกเว้ยเดี๋ยวนะ
จี้สัตว์
อ๋อชนเวทแล้วมันออกลูกไฟมาซ้ำอีก ขอคิดกันไม่ทันละ
Let me take the shot.
กูจับบอกมันมัวตัวเลย เลย เป็นแม็กเจอด้านล่าง
เอาเพนก่อนได้ไหม เอาแม็กก่อนก็ดี
หลายใจเหลือเกินนะเราอะ
ไอ้หายโคนฝั่งเม็ดหายละ
ไอ้ล็อกโคนได้แล้วล็อกโคนได้แล้วเหี้ยพวก
มาเพนมาฮัลโหล
ไม่ไหว
เราล็อกอะไรเหี้ยเอาเลย
แน่
เสียอะไรวะ
เหี้ย
ทีมเรามันปาร์ตี้ตัวบางอะ ปาร์ตี้ตัวบาง
แต่
ไม่มีใครไฟแต่ประเด็นเลย
บ้าบอ
แล้วตัวต้นเกมนะมีตัวต้นเกมกับ sniper อ่ะเนี่ยแล้วก็ตัวฮิวด้วย
โอ้ ยเอลโซอย่ายิงกู โอ้ยเหี้ยบุกเข้าป้อมไปเพื่อเหี้ยพวกนี้มันเก่ามาจากไหนวะ
เลือดโตมาก เกมพร้อมก็บอกไอ้สุยังไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดให้
กูจะตันให้มึงมึงต้องเข้าไปเว้ยพวกจริงๆ
กูตามได้กูตามได้
ไอ้เหี้ยยาวใครดีวะไอ้ห่า
ไม่โดนไอ้เหี้ย
แหลกจังวะ
เอลโซอย่ายิงกูโอ้ย ไอ้เหี้ยสตันมา
กาเดียนเรา
ยิงมายิงมาโอ้โห
เออ สตันวินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแทงให้ว้าวกลับบ้านไปเดี๋ยวกูแทงให้ว้าวกลับบ้านว้าวกลับบ้านเดี๋ยวแทงให้ว้าวกลับบ้าน
อยู่นิ่งคงไม่โดนกูหรอกไอ้ห่าจริง
เดี๋ยวจับเลย
ถ้าโดนแม่งก็โปรอะไรเงี้ย
มีอะไรขึ้นมา เออกูเห็นไอ้เหี้ยดีกูหลบทัน
ไอ้ป่ามันอยู่บนนะ
บ้าแล้ว
เออแตกแน่ๆวิ่งไปวิ่งไป
ไอ้เจมส์แทง เจสซี่เจสซี่โดนอะไรเจสซี่ ฝั่งขวาแล้ววะ ตกอยู่นะตกอยู่นะตกตกตกเลย มาแล้วมาแล้วกำลังวิ่งไป
Kratos has been defeated.
โอ้โหเรียบร้อยโดนล้านกันดีกว่ามาไม่ทันล้านไม่ทัน ได้ได้แล้วโดดเอาไงโดดล้าน
First blood.
ไปนั่งต่อยกับเลเตอร์ตรงกลาง ต่อยกันต่อยกัน สรุปผู้ที่ชนะนั่นคือฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดักค่อยออกเอาเป็นในนี่ก่อน
โอ้ยนกเอลสุอ้า
ตอนนี้
ไหนตอนนี้
ไม่อะไรไอเอลสุ ไม่มีเอลสุ
เกมนี้มีซานี่ด้วยเหรอวะ
เออ
โทษโทษโทษ ป่าธรรมดาก็ธรรมดาไม่ธรรมดากัน ธรรมดาครับผม
ดักให้แล้วนะ
แตกไหมแตกไหมแตกไหมแตก
Enemy has been defeated.
ได้ไหมได้สักตัวไหมไม่ได้
โอ้รอด
มาตัวหนึ่งอ่ะ ได้กวางมาตัวหนึ่งอ่ะวันนี้กินกวางกันนะทุกคนเย็นนี้อาหารเย็นนี้นี่คือกวาง กวางต้ม
อุ้ยเจ็บว่ะ
ตายซะโอ้มันล็อกกู
เอาเลย
รออยู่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 
ตามเหลือที่สอด
กูเข้า
เอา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 ยุ่งผิดป่าแล้วไงเนี่ย
รอบได้รอบได้นะ รอบได้นะ
กลับดีไหมเนี่ยกลับดีกว่าไอ้
รอบได้นะ
อยู่อยู่อยู่ไปก็แตกกันตอนนี้
ดูโมที่โมทำอะไรอยู่โมต่อยคีบ
เมื่อกี้เอาโอ้ยมันวิ่งมาป่าเอาโอ้ยบังอาจเจ้าช่างเรียบังอาจแพนด้าเลยช่วยต่อยหน้าให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวระเบิดไปเลย ตัวระเบิดไปเลยสมหน้าเองอยากรู้เหรอแรดป่ามันจ๋าแค่ไหน คือตอนนี้รองเท้าเพิ่งได้แค่ข้างเดียวเองอะ คือไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าจน
เจ๊ระวังมันเล็งมึง
มึงบอกช้าไปเลยเวน
ถอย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 เดี๋ยวกูเรียกให้โอ้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยกูจะตันนายมัน เออ
อืมจะตัดกูว่าละเจ๊ถอยมึงโลมากถอยก่อนเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนกากา
Onslaught.
กากาผิด เต็มเลย กากดกาผิด
โดนโถมว่ะ โดนโถมสองว่ะแพนด้าไม่มาช่วยเสียดายจัง
ถอยถอยถอยอเลเตอร์มาอเลเตอร์มา
เราไม่คิดจะรักเราเลยเหรอเฮ้ยไอ้พวกไม่คิดเห็นเราอยู่ในป่าเขาก็ไม่คิดจะเดินมารักกันเลยเหรอ
เออ
กระดิ่งก็โดนกระดิ่งไปตายแล้วตอนนี้
ไม่ดูนะ ลากมังกรนอกอยู่ที่สูมันอยู่
มังกรไปก่อน พยายามลากออกพยายามลากออกอยู่
หน้าเราคือการที่แวนพยายามจะเอาป่าตู้
ขอ
เฮ้ย
ขอมาฟ้าขอมาฟ้า
เจ๊
เอาไปทำไม
นี่ไงเจ๊มึงเล่นอะไร
ตุ๊กตามาฟ้า
นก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 
เอ้ย
ทิ้งบนไหมไม่ต้องช่วย
เจ๊ถอยมึงมีฟ้าอยู่มึงถอยมึงถอยเลยมึงมีฟ้าอยู่เจ๊ถอย
เนี่ยวิ่งฟ้าตัวไปไม่ทำเลย
เดี๋ยวตาย
Your team has destroyed a tower.
อยากเข้านะแต่แบบต้องตอดไปเรื่อยๆวะ จนมันโลแล้ว
An ally has been defeated.
ค่อยฆ่าได้ เอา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 
อันตีกดไม่ได้ที่มาแล้ว
An ally has
เรียบร้อยมึงแตก
โอ้โหเละปักไม่ทัน
An enemy has been defeated.
เอามันดิเออแหละ
ตายเออ
An enemy has been defeated.
ดันเอ้ยเข้าไปเอาในป้อมไหมเลยเข้าไปในป้อมเลยเข้าไปในป้อมเฮ้ย
เมื่อ
โอ้ว้าว
เมื่อกี้สอด
เหี้ยฟิกเกอร์ดิ
เอลโซไอเฮียไม่ถึง
หนี
แอนไอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
แหกไปแล้วอีกตัว
อย่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จะบอกว่า
บอกเลยว่าเกมนี้เราเรียกแบกวะ
Destroyed a
เออไม่มีมาจากคีมเราแพ้ไปแล้วนะไอคนนี้เราชวนมาไงคนเนี้ยเราเรียก
โอเคเราเราอาจจะมีหวังก็ได้นะ
แขกรับเชิญ
เราอาจจะมีหวังเราอาจจะมีหวังก็เป็นได้
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเกมนี้เราฆ่ากันอยู่สองคนนี่
เกมนี้เราอาจจะมีหวังแล้วเลยนะ เรามีความหวังแล้ว
ไอ้เหี้ยสูงเกลียดมึงมาก
เราไม่ใช่ความหวังหรอ
เกลียดเกลียด
เอียตันไม่ถึง
เกมฝากด้วย
ไม่ได้เว้ย
อะไรของมึงย้อยมึงอะไรยิงยิงตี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 เจมมึงตายมึงตายเออไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
เออมันก็อย่าตีกู
เดี๋ยวแวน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 ก่อน
เก็บไม่มีใครไม่คิดจะมีใครตามเข้ามาตีป้อมของกูเลยงั้นเลย
ไม่มีใครที่จะฆ่าเอลสูเลยเหรอ
มึงเอามามึงเอาออกมาก็มาขนาดนี้ตายเถอะ ทำไม่ได้ฆ่าเลย
อุ้ย
เมื่อกี้ผมเก็บเข้าคนแรกเลยครับ ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า
โอ้ย เอลสุไอ้เหี้ยนี่คนตีน
อะไรต้นไอ้เหี้ยต้นตี
เอลโซอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะอยู่ตรงนั้นอะแต่หาไม่เจอ
เจอแล้ว
ฟัง
อืมไม่มีใครคิดจะช่วยกันเลยไบไบเขาเสียจับกันแล้วก็เข้าไปเลย ปลาแหกแหกหมดแน่ ปลาแหกอีกคนหนึ่งแหก
รอดไหมไม่รอดวะกูไปละกูไปละไม่อยู่ละ กูเข้าไปกูก็ตายอ่ะ
กันบ้านเจมเอง
กูไปกูก็ตายเฮีย
กันบ้าน
กูบอกพวกมึงแล้วกูไปกูก็ตายพวกโง่
โอ้ ทำไมมันตึงจังวะ
เราไม่เข้าให้แล้วนะบอกก่อนนะไม่มีใครที่จะเข้าหน้าเราก็ไม่เข้าให้แล้ว ไปเข้าแล้วไม่มีใครมีซีซีอ่ะเข้าไปเข้าไปโดนเข้าไปโดนเลเตอร์จับมีซีซีอยู่
ยัง ยังไงก็ไม่ได้มัน
มีซีซีอยู่ ไบเข้าไปโดนจับให้หน่อยไงก็ได้ใจกล้าหน่อย เออเออไม่มีใครรักเราเลยไปละ
You have defeated
ตีเนี่ยไอ้เหี้ย ตัวอันตีไม่ทันเนี่ย
enemy onslaught.
เฮ้ยเออเออเราเรียกเราเออ
เอาอะไรล่ะ
Has been defeated.
ถ้าเกิดมีฟิกตอนเนี้ยจะโคตรหวานหมู
ไม่ไหนไม่ไหนไม่ไหนไม่ ได้พูดอะไรนะ
Ally has been defeated.
ไม่ได้พูดอะไรนะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้อะเอลสูมันแรง
ยังไม่ถึง
Enemy ultimate.
ถอยไปเลยสู้ไม่ได้
โอ้โหอยู่ข้างหลังกู
ตาย
กูไม่ได้อยู่ดีไงมันกิ้งมาข้างหลังอ่ะ